แจ้งผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีรวมถึงพี่น้องประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ซึ่งข้อมูลในวันนี้นะครับทางกรมควบคุมโรคและทางสปสชขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยงดังต่อไปนี้ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี เจ็ด กลุ่มเสี่ยงก็จะมี หนึ่ง กลุ่มของผู้สูงอายุอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สอง หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไปสำหรับกลุ่มนี้ก็ให้บริการตลอดทั้งปีนะครับ สาม เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปีทุกคน สี่ ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและโรคเบาหวาน ห้า โรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการด้วยนะครับ หก โรคอ้วนน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ บี เอ็ม ไอ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร เจ็ด ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ซึ่งทางกรมควบคุมโรคและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าทางสปสช ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยงที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อยู่ที่ สองจุดเก้า ล้านโดส เริ่มวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าวัคซีนจะหมดนะครับเพราะมีการจับมือธนาคารกรุงไทยให้มีการจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนผ่านทางแอปเป๋าตังได้ ซึ่งก็จะมีการเปิดให้เฉพาะที่กรุงเทพมหานคร เริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์ ก็เป็นวัคซีนที่นำมาฉีดเป็นไปตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกหรือว่าทาง ดับเบิลยู เอช โอ มีการครอบคลุมป้องกันเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์ ซึ่งก็ได้แก่หนึ่ง เป็นสายพันธุ์ เอ เอช วัน เอ็น วัน สอง เป็นสายพันธุ์ เอ เอช ที เอ็น ทู สาม เป็นสายพันธุ์ บี วิกตอเรีย และช่องทางการรับบริการ หนึ่ง ติดต่อได้ที่หน่วยบริการหรือสถานพยาบาลประจำของท่าน หรือหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือทางสปสช รวมถึงสามารถที่จะดูรายชื่อได้ที่กระเป๋าสุขภาพในแอปเป๋าตังได้ด้วยนะครับ สอง เฉพาะในกรุงเทพมหานครสามารถที่จะจองสิทธิ์การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ล่วงหน้าผ่านทางกระเป๋าสุขภาพในแอปเป๋าตังได้ โดยที่ระบบจะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าวัคซีนจะหมด สาม สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแต่ไม่สะดวกที่จะจองผ่านทางแอปเป๋าตังก็ขอให้ติดต่อได้ที่หน่วยบริการในระบบของสปสช ได้ทุกแห่ง สี่ สำหรับการจองนัดหมายเข้ารับบริการขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละหน่วยบริการนะครับ และหากไม่สามารถทำการนัดหมายได้ กรุณาติดต่อสอบถามการเข้ารับบริการกับหน่วยบริการโดยตรง ข้อที่ห้า ขณะนี้ให้บริการเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง สามสิบบาท ส่วนสิทธิการรักษาอื่นรอประกาศอีกครั้งนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดในวันนี้ และเป็นที่มาจากทางสปสช หรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางสายด่วนสปสช เบอร์โทร หนึ่งสามสามศูนย์ หรือว่าช่องทางไลน์ของสปสช นะครับ ก็พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ที่ แอท เอ็น เอช เอส โอ หรือทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ต้องกราบขอบพระคุณ ข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ